ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง 679,000 บาท ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำ Mid-Year Sale เหลือเพียง 619,000 บาท วันนี้เก็บงานรายละเอียดสีเรียบร้อยแล้วนะฮะหลังจากที่คลิปที่แล้วยังไม่ได้เก็บงานดีวันนี้มาดูเลยว่าทำออกมาแล้วสวยขนาดไหนนะครับนี่คันนี้เลยสีส้มสดสดสวยงามนะฮะฝากระโปรงรู้สึกขัดอย่างเดียวนะครับเพราะว่าดูแล้วสีสันเรียบร้อยใช้ได้ที่ทำคือกันชนนะฮะกันชนรู้สึกเก็บให้ทั้งชิ้นเลยเพราะว่านับไปนับมาแล้วสะเก็ดมันเยอะเหลือเกินก็เลยเก็บกันชนให้ท่านทั้งชิ้นเลยส่วนแถบขวาขัดอย่างเดียวนะครับ แถบนี้เราขัดอย่างเดียวเพราะว่าดูแล้วริ้วรอยไม่เด่นไม่ชัดไม่ใหญ่ไม่โตนะฮะสลับกับการแต้มนิดๆหน่อยๆนะฮะภาพรวมยังดูดีนะครับทั้งหน้าทั้งหลังทั้งซ้ายทั้งขวาฝากระโปรงก็ขัดนะฝาโปรงขัดอย่างเดียวนะฮะแถบนี้ขัดทั้งหมดนะครับแถบนี้ไม่ได้ยุ่งอะไรขัดอย่างเดียวขัดออกมาแล้วโอเคใช้ได้เลยนะครับริ้วรอยนี่จางไปเยอะมากดูแล้วแทบจะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วเคาะไปยังบางยังใสใช้ได้เดี๋ยวไปดูคลิปต้นฉบับกันเลยครับอาจจะมีขนแมวบ้างเบาๆสะเก็ดนิดหน่อยแต่ดูแล้วก็เก็บเฉพาะบริเวณตรงกลางได้นะฮะเดี๋ยวขัดดูก่อนน่าจะได้นะฮะนี่จะมีละอองสีเยอะนิดนึงนะฮะแต่ดูแล้วเดี๋ยวขัดให้ดูก่อนน่าจะได้นะครับ สวัสดีครับพบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจรีวิวด่วนในวันนี้นะฮะเป็นคิวของกระบะ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ขับได้ทั้งชายหญิงนะฮะวันนี้มาจากเจ้าตลาดเลยอย่าง Isuzu นะฮะเป็นโฉมที่ค่อนข้างใหม่ด้วยนะกับคันนี้เลยปี 2020 ครับ Isuzu All New D-Max นะฮะ 3.0M Highlander 4 ประตูออโต้ใหม่ 90,000 โฉมนี้ก็มีทั้งเครื่อง 1.9 แล้วก็เครื่อง 3,000 วันนี้เป็นเครื่องใหญ่ตัวท็อปเลยเหมาะสำหรับวิ่งทางไกลเหมาะสำหรับงานบรรทุกแบบหนักๆนะเพราะฉะนั้นคุ้มค่าแน่นอนนะตัวนี้ออกห้างป้ายแดงนี่ 1,054,000 บาท วันนี้ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวเช่นเคยนะฮะปีผลิต 2020 เลยมาด้วยสีส้มเท่ๆแบบนี้ตอนที่เปิดตัวโฉมนี่คือใช้สีนี้เป็นสีโปรโมทด้วยนะฮะรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 90,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับเพิ่งล้างเสร็จเมื่อสักครู่นี้เลยนะฮะนี่คือสีสันผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้เรามาแบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะฮะสภาพเป็นอย่างไรสวยแค่ไหนมีอะไรต้องเก็บงานบ้างหรือเปล่ามา เป็นรุ่นท็อปของขับ 2 ล้อนะฮะ 3.0M ได้โครเมียม 2 ชั้น เป็นแบบว่าลายแบบเหมือนยักษ์กำลังแยกเขี้ยวใส่เราเลยดุมากๆ ด้านล่างเป็นพลาสติกสีดำเงาสุดเท่ มีเซ็นเซอร์ให้ด้านหน้าด้วยนะฮะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ฮะ มาพร้อมไฟ Daytime LED โคมไฟยังใสปิ๊งเลย มีไฟตัดหมอกให้ท่านในตัว เซ็นเซอร์มีด้านหน้าเยอะเลยนะ 4 จุดเลย ไฟหน้า 2 ฝั่งนะฮะ สวยใสโคมโปรเจคเตอร์ไฟ LED ไฟตัดหมอกก็มีเซ็นเซอร์มาก็เยอะเลยนะฮะ สีส้มนะฮะ ออกแดดและเงางามสวยใสเปล่งปลั่งเป็นประกายใช้ได้ สำหรับฝากระโปรงอาจจะมีขนแมวบ้างเบาๆสะเก็ดนิดหน่อย แต่ภาพรวมดูแล้วขัดได้ขัดดีกว่า รอยไม่เด่นมาก นะ รักษาสภาพผิวให้มันเดิมๆไว้ก็ขัดอย่างเดียวแล้วกัน เพราะว่าเคาะไปยังบางมากนะฮะขัดไปกันยนต์ก็มีรอยบ้างเบาๆเล็กๆน้อยๆนะฮะสะเก็ดหินนะขนแมวตรงกลางนี่จะเยอะหน่อยนะฮะแต่ดูแล้วก็เก็บเฉพาะบริเวณตรงกลางได้นะฮะที่เหลือเราจะขัดไปอย่างเดียวแล้วกันนะฮะส่วนไหนที่ไม่เด่นไม่ชัดขัดไป เก็บเฉพาะบริเวณด้านล่างก็แล้วกันเอามุดกันหน่อยนะฮะ ช่วงล่างด้านหน้านะฮะเดิมๆเลยไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมอะไรนะครับแถบขวาภาพรวมเท่าที่ดูแถบนี้ก็ขนแมวมีบ้างนะครับแต่ดูแล้วน่าจะขัดได้นะครับ นะฮะขัดดีกว่าไม่เด่นไม่ชัดมากประตูมีขนแมวนิดหน่อยขัดดีกว่าน่าจะขัดได้นะฮะ เพราะว่าแผลมันไม่ได้ใหญ่อะไรมันเป็นขนแมวบางๆเบาๆขัดได้ขัดไป ด้านหลังก็น่าจะขัดได้นะฮะ แล้วก็มีแต้มสีนิดเดียวตรงนี้นะฮะนิดหนึ่งแต้มเอาดีกว่านะเพื่อที่ว่าให้ผิวมันใสวันนี้ผิวมันโอเคอยู่แล้วนะมีขนแมวบ้างเบาๆก็เป็นเรื่องธรรมชาติก็ขัดไปนะฮะกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวให้ท่านเท่ๆตัวท็อปจะได้มือจับโครเมียมด้วยมี Smart Entry ให้เรียบร้อยนะฮะ ฟิล์มกันศาสตร์เรียบร้อยรอบคันสวยเลยบันไดเดิมหมดนะฮะสภาพดีเดิมๆโรงงานหลังคาปีนกันหน่อยนะฮะหลังคาด้านบนปีนขึ้นมาแล้วโอเคนะฮะใช้ได้นะขนแมวมีนิดหน่อยสะเก็ดหินนิดหน่อยดูแล้วไม่เด่นไม่ชัดไม่ต้องยุ่งอะไร เคาะไปถือว่ายังบางไปตามนี้เลยนะฮะมาดูล้อกันต่อเลยนะครับตัวนี้ตัวท็อปได้แม็กสุดเท่เลยฮะเป็นแม็กหน้าเงาร่องสีเทาเข้มนี่สวยมากไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรนะฮะส่วนยางก็ดูแล้วสวยเหมือนกันเป็นยี่ห้อ Nexen รุ่น Roadian HTX RH5 นะฮะเบอร์ยาง 265 60 R18 เลยปียาง 22 นะฮะก็โอเคนะถือว่ายังใหม่โอ้ยดอกสวยนะครับดอกนี่ยังลึกมากดอกยังเต็มยังคมยังนิ่ม อีก2ปี3ปีผมว่าก็ยังได้สบายๆนะซุ้มล้อสวยงามนะไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมล้อหลังก็สวยนะครับ แม็กใช้ได้เลยนะฮะมีริ้วมีรอยบ้างเบาๆนะตามสไตล์รถวิ่งทางไกลนะฮะยางปี 22 นะฮะของ Nexen นะฮะแต่ดอกนี่สวยมาก ดอกนี่ยังลึกยังเต็มนะฮะอีก3ปีได้สบายๆแชสซีสวยงามนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมอะไรประตูด้านหลังขวาเปิดมาแล้วแต้มสีครับยังอยู่นะครับนี่อยู่ครบเลยขอบยางฮะโอ้เหนียวจริงๆฮะไม่ค่อยมีใครดึงเหนียวมากดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบซอกประตูด้านในสวยแห้งเดิมนะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไรเสากลางขวาขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในนะตัวอักษรคมคมหัวน็อตเดิมไม่มีขยับนะ ตัวอักษรคมกริบเลยหัวน็อตไม่มีถอดสติกเกอร์เรียบเนียนไม่มีงัดแงะอะไรนะฮะขอบยางเสาหน้าขวาดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแถบเลยนะฮะซอกด้านในสวยแห้งสนิทเลยจ้าแก้มขวาก็น็อตเดิมไม่มีถอดอะไรนะครับด้านหลังกันต่อนะฮะคันนี้มีผ้าใบแถมมาด้วยจากเจ้าของเดิมก็ขอบคุณมากด้านหลังมีไฟเบรกนะฮะมีไล่ฝ้ากระจกก็ใช้ได้พื้นปูกระบะนะครับสภาพก็ยังสวยใช้ได้เลยดูแล้วไม่ได้บรรทุกอะไรมากมายวิ่งเล่นทั่วไปสภาพสวยมากไฟท้ายขวาสวยนะกันชนสีสันเรียบร้อยมีเซ็นเซอร์หลัง4จุดนี่รุ่นท็อปเลยนะตัว M มีกล้องหลังด้วยนะฝาโปรงท้ายก็ใช้ได้ มีอะไรละอองสีนิดหน่อยเดี๋ยวขัดดูก่อนน่าจะได้นะฮะมีเลอะละอองสีนิดหน่อยน่าจะขัดได้ไฟท้ายซ้ายขวาโอเคนะสวยกันชนสีสันเรียบร้อยนะฮะอามุดกันหน่อยดีกว่า ล้อไหลยังอยู่ดีนะฮะยังไม่โดนสอยเพลาล้อแหนบเนิบช่วงล่างแชสซีใช้ได้เลยไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักอะไรนะครับฝากระโปรงท้ายเปิดมาอึ๊บ ตะเข็บเดิมหมด5เม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบรูกลมคมกริบซ้ายขวาเหมือนกันรูกลมเม็ดอาร์คอยู่ครบตะเข็บเดิมจากโรงงานนะครับแถบนี้ก็คล้ายๆกันตรงนี้มีละอองสีเยอะนิดนึงนะฮะแต่ดูแล้วเดี๋ยวขัดให้ดูก่อนน่าจะได้นะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้ขัดขึ้นมานะฮะ นะอันนี้ก็เช่นกันนะเดี๋ยวขัดดูก่อน นะถ้าออกก็ไปตามนี้ถ้าไม่ออกจำเป็นต้องพ่นก็จะพ่นให้นะฮะเดี๋ยวจะลองขัดดูก่อน ประตูเช่นกันนะฮะ มีขนแมวนิดหน่อยแต่น่าจะขัดได้บางๆไม่เข้าเนื้อขัดได้ประตูหน้าก็ขัดได้แก้มก็ขัดได้ขัดไปให้หมดเลยนะบันไดของเดิมโรงงาน สภาพยังสวยมือจับโครเมียมพร้อม Smart Entry ฟิล์มกันสาดยังสวยใช้ได้ กระจกข้างมีไฟเลี้ยวเท่ๆล้อแม็กหน้าซ้ายก็สวยนะครับ ไม่มีถลอกอะไร ยาง Nexen ปี 22 นะครับ ดอกสวยมาก ดอกนี่ยังเต็มยังลึกใช้กันได้อีกยาวนะแชสซีซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม ล้อหลังซ้ายก็สวยหมดนะครับสี่ล้อนี่สภาพใช้ได้ ไม่มีถลอกอะไรรุนแรงนะฮะยาง Nexen ปี 22 นะครับ ดอกยังเต็มนะยังลึกยังสวยใช้ได้เลย 3 ปีสบายสบายซุ้มล้อแชสซีสวยงามนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอะไร ประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้ว แต้มสีหัวน็อตอยู่ครบนะครับ ขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ เสากลางซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกประตูด้านในหัวน็อตเดิมไม่มีขยับตัวอักษรคมกริบแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามน็อตเดิมไม่มีขยับตัวอักษรคมๆเลยจ้า เสาหน้าซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกในแห้งสนิทเดิมหมดนะครับ แก้มซ้ายน็อตก็เดิมฮะไม่มีถอดอะไร ภาษีต่อยังหมดกันยาฮะไปตามนี้ยังเหลืออีกหลายเดือนนะครับ กระจกเดิมของโรงงาน Isuzu นะฮะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันไปตัวนี้คือตัวท็อปนะ เพราะฉะนั้นจะมาด้วยขุมพลัง 3.0 นะเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะฮะ 190 แรงม้าเลย เติมดีเซลนะ แล้วก็ประหยัดสูงสุด 13 โลลิตรนะฮะ ได้ไมล์แท้ 90,000 โลนะครับ สภาพห้องเครื่องเดิมหมดนะ ซอกในฝั่งขวาน็อตเดิมทุกตัวฮะ ไม่มีถอดไม่มีขยับแก้มขวาน็อตเดิมทุกตัวฮะ ไม่มีถอดไม่มีขยับลายเส้นคมๆเลย ซับในแห้งสวยนะฮะ ซุ้มล้อเบ้าโช้คแห้งสนิท มีเบรก ABS ด้วยนะฮะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นแน่นอน คานขวาเดิมนะฮะรูคมเลยนะซุ้มล้อสวย คานหน้าก็เดิมหมด แห้งสนิทจากโรงงาน หัวน็อตแต้มสียังอยู่ครบทุกจุด รูกลมคมกริบเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ด ฝั่งซ้ายแผ่นเพลทเดิมเรียบเนียนใส ไม่มีงัดแงะแกะเก่าผลิตและประกอบประเทศไทย ตัวถัง MP1 TFR ลงท้ายด้วย G002477 นะครับ ซุ้มล้อเบ้าโช้คสวยงาม แห้งสนิทฐานแบตเตอรี่สวยเลย แบตเตอรี่ถ้าเกิน 6 เดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้ ถ้าไม่เกิน 6 เดือนไปตามนี้นะครับ แก้มซ้ายน็อตเดิมฮะ ไม่มีขยับอะไรทั้งนั้น เบ้าโช้คสวยแห้งเดิมซอกในน็อตเดิมทุกตัว ฝากระโปรงหน้าน็อตก็เดิมฮะไม่เคยถอดนะครับ ด้านใต้แห้งสนิทรูกลมคมกริบ สติกเกอร์เรียบเนียนใสสวยงาม แนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะเลย รูกลมคมกริบครับ ฝาโปรงน็อตเดิมทุกตัวไม่มีถอดเลย สุดยอด ฟังเสียงเครื่องกันหน่อยฮะ ไป โอ้โห เครื่องแน่นๆ ใสๆ ไมล์แท้ 90,000 โล เดี๋ยวไปดูด้านในกันไป ได้เบาะไฟฟ้าด้วยนะฮะ แล้วก็ได้เบาะหนังแท้ โอ้โห เท่มาก เป็นหนังแท้สีดำด้ายเทาครับ สภาพสวยเนียนกริบ ที่เห็นนี่คือของแท้ของเดิมโรงงานทุกชิ้นนะฮะทำความสะอาดขึ้นมาอย่างเดียว นะครับ สวยมาก สภาพนี่เนียนเลยนะ แผงประตูก็ของเดิมโรงงานหมดนะฮะ หนังสีดำพลาสติกสีเทา สภาพสวยเนียนกริบเลยนะครับฟิล์มอะไรไม่รู้แต่สวยมาก ขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะครับประตูด้านหลังขวาฟิล์มสวยเนียนใส แผงประตูเนียนกริบกริบ มีแถมพรม 5D มาด้วยนะ ขอบคุณมากนะฮะ มีแอร์หลังด้วยครับตัวท็อปที่สุดยอด มี USB ด้วย โอ้โห ออปชั่นเยอะมากนะฮะ แล้วก็เบาะด้านหลังก็สวยมากนะครับ เป็นหนังแท้เนื้อเดิมโรงงานทุกชิ้นเลยนะฮะ เนียนกริบเลย หัวหมอน3ตำแหน่งรูติดตั้งคาร์ซีท ISOFIX มีครบตรงกลางเป็นที่วางแก้วน้ำกับที่เท้าแขนนะฮะ ด้านหลัง เป็นที่เก็บพวกแม่แรงอุปกรณ์ต่างๆ ยังมีครบนะฮะ รุ่นนี้ยกได้ด้วยนะ ยกแยกแบบนี้มีช่องเก็บของเครื่องไม้เครื่องมือ เห็นโครงสร้างด้านล่างเลยฮะว่าไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนิมอะไร รุ่นนี้ดีมากเลย มีมือจับช่วยขึ้นลงด้วยนะครับ ตอนนี้ผมถอยเบาะคนขับมาสุดเลยนะฮะ ก็ยังเหลือครับ เข่าไม่ติดเลยนะฮะ นี่นั่งได้ทั้งคนตัวเล็กตัวใหญ่นั่งสบายเลยนะฮะนั่งสบายกว่าแคปนะฮะ เพราะมันจะเอนนิดหนึ่ง มันอาจจะไม่ได้เอนเท่าพวก SUV แต่ก็ถือว่าเอนเยอะอยู่นะครับ โอเค ถือว่านั่งสบายนะฮะ หลังคาก็ใช้ได้ ไม่เตี้ยจนเกินไปนะครับ มีมือจับให้เสร็จสรรพมีแอร์หลัง เนาะ โอเค สภาพเบาะเป็นอะไรที่ผม ชอบมาก สภาพดีจริงๆนะ ถือว่าเป็นคนที่ใช้รถนี้ค่อนข้างรักษาเลยนะฮะ สภาพเนียนกริบ แผงประตูก็สวยนะครับ สีดำสวยเลย ฟิล์มก็ยังไม่เจอยี่ห้อนะ แต่ว่าสวยนะครับ แผงประตูหน้าซ้ายก็สวยครับ เนียนใสฟิล์มก็สวยนะครับ เบาะจะเป็นไฟฟ้าคนขับตัวเดียวนะฮะ ฝั่งซ้ายปรับด้วยมือนะครับ เนื้อเบาะสวยมาก สวยทุกชิ้น สวยทุกตัวเลยนะฮะ ของเดิมโรงงานหมดเลยลองขับกันไปกุญแจ Immobilizer สำรองมีให้ครบ มีมือจับช่วยขึ้นลงด้านหน้าด้วยนะครับ แล้วก็เป็น push start ปุ่ม start เช่นเดิมนะฮะ สตาร์ทขึ้นมาแล้วไมล์ 91,000 โลนะครับ ก็ถือว่ากลางๆนะฮะ 90,000 โล เปิดแอร์ก่อน เป็นแอร์ดิจิตอลที่แผงหน้าปัดนี่เท่มากสำหรับตัวท็อป มาแบบเครื่องบินเลยนะฮะ ปรับความแรงได้ 7 ระดับครับ ปรับอุณหภูมินี่แยกซ้ายขวาด้วยนะฮะ มีแอร์ออโต้ด้วย มีไล่ฝ้าหน้าหลังครบเลยครับ ปรับทิศทางก็ดิจิตอลโอแอร์เย็นฉ่ำเลยนะฮะ เยี่ยมไปเลย คอนโซลด้านหน้าก็ จะเป็นวัสดุแบบนุ่มๆ soft touch นะครับสีดำเอ้ยสีเทาสวยมากเนียนกริบเลยนะฮะแล้วก็มีช่องเก็บของด้านบนด้วยนะฮะถุงลมด้านหน้านี่4ใบเลยนะฮะที่เบาะมีไหม ที่เบาะอีก2เป็น6นะฮะ ด้านหลังมีไหมไม่เห็นแล้ว6ใบนะเท่าที่ผมเห็นถุงลม6ลูกหน้าจอนะฮะ หน้าจอให้มาแบบ10นิ้วใหญ่มากมีภาษาไทยให้เสร็จสรรพเป็นระบบสัมผัสโอ้มี Navigator แผนที่นำทางด้วยนะครับ เยี่ยมไปเลยนี่ เป็นภาษาไทยมีกราฟิกสวยงามเลยนะฮะนี่สุดยอดนะเป็นระบบสัมผัสนะลื่นด้วยนะเนี่ยดูดิ แล้วก็ระบบความบันเทิงอื่นๆมีอะไรมั่งมาดูพร้อมกัน วิทยุบลูทูธ USB iPod Android Auto นู่นนี่นั่น อะไรฮะเนี่ย Miracast MirrorLink Apple CarPlay โอเคครบแหละนะโอเค นี่ก็ตั้งค่าพวก Wi-Fi นะฮะ Bluetooth กล้อง นะฮะเส้นกะระยะนู่นนี่นั่นกล้องหลังก็มีให้อยู่แล้วในตัว จอให้มาใหญ่มากนี่ดูง่ายสะดวกสบายมาพร้อมเส้นกะระยะแบบนี้ด้านล่างนะฮะก็จะมี USB AUX นะครับ Power Outlet อีกหนึ่งเนาะแล้วก็ที่วางของตรงนี้นะฮะเกียร์ออโต้6 speed หัวเกียร์นี่ดูเท่มากดูล้ำสมัยมี manual mode ด้วยนะเพิ่มลดเกียร์ได้มีระบบช่วยหน่วงลงทางลาดชันเนาะ ปุ่มเปิดปิดเซ็นเซอร์หลังนะฮะเบรกมือก็ตามสไตล์รถกระบะนะฮะที่วางแก้วน้ำ2ตรงกลางที่เท้าแขนสีดำนุ่มๆเลื่อนไม่ได้ ด้านในโล่งๆนะครับ พวงมาลัยมี Cruise Control ด้วย นี่เหมาะสำหรับวิ่งทางไกล Multi Function เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์ โลโก้พวงมาลัยสวยมากเนื้อพวงมาลัยสวยเลยนะเป็นหนังสีดำเท่ๆนะฮะ ปรับได้กี่ทิศทางมาลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังได้4ทิศทางครบฮะกระจกไฟฟ้า4บานนะ เป็นออโต้คนขับบานหนึ่ง central lock ใช้ได้ กระจกข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้ามี blind spot sensor ด้วยนะครับด้านขวามีที่วางแก้วน้ำมาให้อันนี้เหมือนเดิมดีมากอันนี้ผมชอบไฟหน้าปรับองศาสูงต่ำได้นะฮะแล้วก็มีระบบควบคุมการทรงตัว auto start auto stop โอเคครบเลยนะฮะกระจกหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกนะฮะอันนี้น่าจะเป็นเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนนะแล้วก็ด้านบนมีช่องเก็บแว่นให้นะฮะไฟส่องสว่างนะฮะเป็นหลอดขาวด้านหน้าคู่หนึ่งตรงกลางอีกหนึ่ง ใกล้กันไปหน่อยนะนี่น่าจะขยับ ถอยไปหน่อยมีเครื่องเสียงน่าจะของ Kenwood เหมือนเดิมนะฮะ Isuzu ชอบใช้ของ Kenwood ที่บังแดดด้านขวาเนาะมีกระจกแต่งหน้าพร้อมไฟส่องสว่างมาให้ สองฝั่งเลยนะ โอเคเพดานสวยนะครับสวยมาก ถือว่าใช้ค่อนข้างรักษามากนะครับเจ้าของเดิมทำอะไรไปฮะเนี่ย เข้าศูนย์อีกครั้งเดือน 6 เข้าศูนย์อีกครั้ง 96,000 แสดงว่าเขาเข้ามาตอน 86,000 ก็ขยับไปประมาณ 5,000 โลเนาะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองสลับยางถ่วงล้อตรวจผ้าเบรกโอเคครบ เดี๋ยวรอบนี้เข้า Isuzu กระพึกให้เก๊ะ2ชั้นบนล่างนะด้านบน ก็จะเป็นเก๊ะโล่งๆไม่มี cool box แล้วนะฮะ รุ่นนี้ไม่มีแอร์ไหลแล้ว ด้านล่างก็เป็นเก๊ะทั่วไปเนาะฮะเก็บพวกคู่มือแฟ้มอะไรนี่ยังครบเลย คู่มือใช้งานโอ้โหมาหนาปึกเลย กระบะคันเดียวคู่มือหนาปึกเลยนะฮะคู่มือหน้าจอก็มี นะฮะสมุดเข้าศูนย์เช็คระยะก็มี นะครับ คันนี้รถบ้านมือเดียวฮะซื้อในนามสุภาพสตรีแต่จริงๆคุณผู้ชายขับนะฮะออกรถกลางปี 2020 นี่แหละ 29 กรกฎาคมปี 63 ก็คือ 2020 นะครับ มาจากไหนนครปฐมกำลังทำเรื่องเปลี่ยนป้ายเข้ากรุงเทพให้ท่าน นะฮะ เดี๋ยวนี้ออนไลน์เข้าคอมนะฮะในนี้อาจจะไม่ได้ลงครบก็ไม่เป็นไร นับไม่แท้แน่นอนนะ สำเนากันหน่อยดีกว่าตัวกระปิดเดียว นะฮะผ่อนกับธนชาตินะปิดบัญชีเรียบร้อยรอเล่มทะเบียนส่งมานะฮะ ปีผลิต 2020 นะฮะป้ายนครปฐมเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้ท่านนะฮะ จดทะเบียนก็กันยา 2020 สีส้มเลยนี่เทมาเลขตัวถัง MP1TFR ลงท้ายด้วย G002477 นะฮะ เครื่องยนต์ 4JJ3UX 8828 ดีเซล 4 สูบ 3,000 ซีซี 190 แรงม้า ลองขับกันเลยไปนะเรื่องพละกำลังหายห่วงแน่นอนฮะขนาด 1.9 นี่ยังพุ่งระเบิดระเบ้อตัวนี้เครื่อง 3,190 แรงม้าพุ่งสุดๆนะฮะเหมาะสำหรับการวิ่งทางไกลเบรกจึกช่วงล่างแน่น ABS ทำงานด้วยนะ เครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบแอร์เย็นใช้ได้หรือห้องโดยสารก็ถือว่ากว้างเพดานสูงนั่งและโปร่งไม่อึดอัด นะครับมาพร้อมออปชั่นล้นๆเยอะแยะมากมายนะฮะ กล้องหลังนะฮะ Navigator แผนที่นำทางนะฮะ Blind Spot Sensor พวงมาลัย Multi Function พวงมาลัยก็จะแน่นๆหน่อยนะไม่ได้เบามากก็ตามสไตล์รถกระบะเน้นงานบรรทุกเน้นวิ่งทางไกลใช้ความเร็วสูงนะฮะ วงเลี้ยวกันหน่อยซิ ดูกันหน่อยว่ากระบะไซส์นี้เนี่ยเรื่องความคล่องตัวเป็นยังไง กลับรถกันไปแล้ว นะฮะบานเล็กน้อย บานนิดหน่อย แต่คิดว่าน่าจะพอยังกลับรถทีเดียวได้โดยไม่ต้องโยกนะ มั้ง <laughs> ล้อเขาใหญ่นะฮะแชสซีเขาก็ยาว เพราะฉะนั้นมันจะไปเหวี่ยงเหมือนรถเก๋งเนี่ยคงไม่ได้ ค่อยๆกระดึบกันไป นะ กระดึบกันไป อาจจะผ่านแบบเสียวๆนิดหน่อย นะ หวังว่าเราจะไม่เอากันชน Honda หลุดออกมานะฮะโอเคผ่านนะฮะทีเดียวไม่ต้องโยก แต่ว่าเหวี่ยงไม่ได้ ค่อยๆกระดึบไปแบบนี้นะฮะก็ถือว่าวงเลี้ยวก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะของรถกระบะ นะไม่ได้แคบมาก แต่ก็ไม่ได้บานจนเกินไปโอเค ยังพอกลับรถ โดยที่ไม่ต้องโยกได้แบบนี้โอเคนะฮะในเรื่องงานบรรทุกวิ่งทางไกลอะไรเนี่ยหายห่วงแน่นอนเครื่อง 3,000 นะฮะเน้นเรื่องพละกำลังนะฮะเผื่อวิ่งทางไกลจังหวะต้องแซงในยามคับขันแตะแตะแซงแตะแตะแซง โอ้โหเร้าใจมั่นใจกว่าเยอะเลยนะตัวนี้ออกห้างนี่ 1,54,000 บาทเลยนะวันนี้ดูซิว่าราคาเหลือเท่าไหร่อ้าวก็หวังว่าจะถูกใจสำหรับสาวก D-Max ที่กำลังมองหากระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้อยู่นะฮะเพราะวันนี้เราได้ตัวท็อปเลยแล้วได้เครื่องใหญ่ด้วย 3.0M Highlander เจ้าตัวนี้ถ้าเป็นขับ 2 คือตัวนี้ท็อปสุดแล้วนะฮะ ออกห้างป้ายแดงนี่ 1,54,000 บาท Walk in หน้าร้านนะฮะ เราตั้งขาย 699,000 บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง 679,000 บาท ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำ Mid-Year Sale เหลือเพียง 619,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิมด้วยนะฮะ มี warranty ให้เหมือนเดิมครับ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลย และก่อนออกรถครับเช่นเดิม เดี๋ยวเราเอาเข้าศูนย์ Isuzu ให้ท่านด้วย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย รถสวยตัวท็อปฮะ 3.0M Highlander เกียร์ออโต้ไมล์แท้ 90,000 โล ใครสนใจอย่าช้า add ไลน์เลยด้านล่าง ID Line @19SP ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รีวิวด่วนคลิปหน้าจะที่คิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com